งวดที่แล้วนะครับผมให้ไล่ไปดูเนาะ
อ๋อนี่
ครับ
13
13นี่นะครับของท่าน แล้วก็ชุด3ตัวก็คือเข้า365นะครับ อันนี้เชือกนะครับผม นี่นะ
หยุดจึก
เห็นไหม
โอ้เลขสาม
ครับผม
1331เนาะ
ครับผมก็
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับโอปอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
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 สวัสดีค่ะ
เสี่ยโอปอนะครับผม
มาไก่นะพี่เนาะมาจากไหนครับ
อืม
โอ้ไก่
อีสานใต้
โอ้
อีสานใต้ครับ
มาไกล
ครับ
อ๋อกาฬสินธุ์นู้มาหลายที่นะครับเนาะ
กาฬสินธุ์
ครับ
มาไกลแล้วก็มาเยอะ
มาตามเลขเชือกใช่ไหมครับนี่
ตามเลขเชือก
ใช่ใช่
ตามเลข
ครับ
ใช่
เชือก
ได้ยินข่าวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ไปตามค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ยิน
อาจารย์บอกว่าเวลาเลขอาจารย์เข้าทำไมไม่ไปกัน
อืม
เป็นเพราะอะไรทำไมไม่ไปอาจารย์อยากดังอาจารย์ว่าอย่างนี้
อืม
โอ้อาจารย์อยากดัง
นะ ครับเอาก่อนอื่นเลยให้ดูก่อน
อ่ะ
นะครับ นี่
นี่คืออะไร
งวดที่แล้วนะครับผมให้ไล่ไปดูเนาะ
อ๋อนี่
ครับ
13
13นี่นะครับของท่าน แล้วก็ชุด3ตัวก็คือเข้า365นะครับ อันนี้เชือกนะครับผม นี่นะ
หยุดจึก
เห็นไหม
โอ้เลขสาม
ครับผม
1331เนาะ
ครับผมก็
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม
แกส่งมาให้ผมดูอยู่ครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ สัมภาษณ์เพราะว่ามันหลุดบ่อยของแกนะแกก็เลย
อืม
ไปเอาเชือกเส้นนี้
งวดที่แล้วเข้า 13
มาใหม่
ค่ะ
แถวบ้านพี่อะไรนะนั่นน่ะ เมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์กันน่ะ
ที่ไหน
ชายแดนน่ะ
อ๋อเขมรเหรอ
ใช่แกไปเอาเชือกที่นั่นมาครับ
อืม
แล้วแกก็เลยเข้า365กับ13
ป้าด
เข้า3ตัวเลยนะพี่เป็นผ้าขาวม้านะครับผม
ค่ะ
เป็นผ้าขาวม้าเขาตุยนะเขาอายุก็ประมาณสัก50นี่แหละครับผม เป็นผู้หญิง
ค่ะ
แกบอกว่าช่วงทำพิธีอ่ะ มาเขย่ากุฏิเลยครับผม
อืม
เดินบนหลังคากุฏิเลยนะแกทำตอนกลางคืน
ค่ะ
นะครับทำตอนกลางคืนแล้วเสียงขย่มกุฏิอย่างเงี้ยครับแกก็ไม่กลัวนะเพราะว่าแกชอบทางนี้ เพราะว่าอาจารย์แกก็เป็นคนบุรีรัมย์นะครับผม
อืม แสดงว่าเจอผีขยมกุฏิเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขย่ากุฏิเลยนะครับ ถ้าใครมีเชือกเนี่ยทักหาแกได้ครับผมแกทำได้หมดแต่ว่าต้องยังไม่ทำพิธีมาก่อน อย่างเงี้ยครับ
ต้องมาทำครั้งแรกเลยเนาะ
ใหม่ๆสด
ใหม่ๆสดๆเลยยิ่งแกะออกมานี่ยิ่งชอบ
ชอบเฮี้ยน
<laughs> ชอบเฮี้ยนๆเลยครับผมเดี๋ยวแกไปทำถึงที่เลยถึงบ้านเลยครับ
ถ้ามีใหม่ๆเฮี้ยนๆเนี่ยให้บอกเลย
ใช่ ครับ โอ้แต่ว่าตอนทำพิธีขนาดกลางวันนะที่ผมไปทำนะก็ยังหลอนอยู่นะ
เป็นยังไง
มันมีกลิ่นมาเลยนะครับกลิ่นเหม็นตึ้ม เหม็นมาเลยครับผมเพราะว่าเชือกเส้นนี้แกดึงออกมาจากไหนะมันจะมีอยู่3ไหมีแต่เชือกทั้งนั้นเลยครับผมแกจะเอาเชือกเฉพาะเชือกที่แม่น
ได้กินเลย
ขอแค่3งวด ได้1งวดแล้วเหลืออีก2นี่นะครับ
ขอเชือกเดียวนี่จะขอ3 งวด
ขอ3งวดขอไม่เยอะขอแค่ครั้งเดียว ถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลยอย่างเงี้ยครับไม่ขอพร่ำเพรื่อทุกครั้งแกเส้นหนึ่งแกจะเอา5รอบ10รอบอะไรอย่างเงี้ยแกว่า มันได้บ่อยๆแล้วมันไม่เข้าอย่างเงี้ยครับผม
เอาแค่3พอ
ใช่ถูกจนเขาถวายรถให้แก
โอ้ถวายรถถูกเยอะเท่าไหร่นี่
ใช่ ใช่ ฮะ
ถูกเยอะไหม
ช่วงที่แกบูมบูมนะก็ถูกเยอะนะครับถูกเป็นล้านเหมือนกันนะเขาถวายรถให้นะครับผมพอเลขไม่ถูกเขาก็มาเอารถคืน
<laughs> เอาทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
เออ
แกก็เลยบอกว่าขอให้ปู่ให้ดังหน่อย ปู่อยากได้รถไปเวลาไปเข้าอุโบสถไปอะไรเงี้ยก็ให้คนขับรถพาไปอย่างเงี้ยเพราะมันอยู่ในป่า
จะได้มีพาหนะไปเนาะ
ครับ พอเลขเข้าได้รถพอเลขไม่เข้าก็เอารถคืน
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
เขาให้ยืมใช้ครับ
งวดที่ว่าจะให้ดังที่บอก FC นี่งวดนี้นี่ได้มาหรือยัง
ได้มาแล้วครับผมเพราะว่าผมไปทำพิธีกับท่านเลยแต่ว่าผมทำตอนกลางวันนะครับทำตอนกลางวันเลยเพราะว่าตอนช่วง สายๆแหละครับผมช่วงฝนตกพอดีเลยเดี๋ยวกลิ่นมาเลยนะพี่นะ
ค่ะ
เจอกับตัวเลยนะครับผม อยากพาทีมงานไปจังเลยครับ
อยากให้
แกบอกว่าแกอยากดังวันนี้นะ
เหรอโอ้
ครับ
ค่ะ
คงจะรู้จักนะปู่อะไรปู่คม
ปู่อะไรนะ
ปู่นิคม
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 ครับ เชือกผี
ตั้งชื่อคุณเนาะพี่น้องเนาะ
เชือก
คุณไหมครับ
คุ้นคุ้น
แค่เชือกนะคะ
เชือกผี <laughs> นี่แหละครับผม ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผมมี
มีตัวไหน
3 ตัวมีอยู่2หาง
ค่ะ
2ตัวมีอยู่2หางมีแค่นี้ครับ ตอนทำพิธี ถ้าเกิดเป็นบางอาจารย์เนาะบางอาจารย์ก็จะจับเทียนลนเอาตัวเลขใช่ไหมอันนี้วางเลยครับหมุนหมุนหมุนเองเลยหมุนเป็นตัวเลขเลยครับ
เขียนเลขเองเลย
เขียนเลขเองเลยครับผม แค่นั่งสวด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 เฉยๆก็นี่แหละครับท่านบอกว่าท่านอยากได้รถท่านอยากสร้างกุฏิท่านก็เลยกลับมาบอกอีก หลังจากที่หายไปนาน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันทั้งวัดเลยนะพี่นะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เนี่ย35365มันออก3ตัวโต๊ดใช่ไหมมันออก356ใช่ไหม
356ค่ะ
ของแกได้365
แต่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะทำได้3 ตัว
ครับแล้วก็ 13นี่นะครับผมถ่ายได้แค่13มา
แต่ว่า3ตัวไม่ได้ถ่าย
แกถ่ายให้ผมดูมาอยู่ในโทรศัพท์มันไม่ชัดเจนครับ
ค่ะ แสดงว่าเข้าทั้งบนและล่างเนาะโอปอเนาะ
เข้าทั้งบนและล่างครับผม อันนี้เป็นเชือกของปู่คมนะอันนี้ผมก็มาพูดแทนแกนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ชัดเจนนะครับผม เอาพร้อมดูตัวเลขยังครับ
เชือกของปู่คมนะคะ FC
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะ
ดูตัวเลข
อยากดูแล้วครับ
ปู่คมครับผม
งวดนี้
ครับ
ปู่คมนะคะ
งวดนี้
FC
นี่
นี่
มันบังหน้าครับ
เอาไม่เห็นหน้าโอปอเลย
ครับ หน้า
นี่ครับ
ต่ำลงอีกนิด
เอาไว้ประมาณอกครับ
7โอ
อ่า
โอเค
เคนั่นแหละถูกต้อง
แต่ผมก็ได้ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ
เอานี่
<laughs> เดี๋ยว FC จะว่าถ่ายไม่เป็น ขอก่อนแป๊บ
ค่อยๆหมุนมานะ
ครับผมเดี๋ยวค่อย
หนึ่งนะครับ
FC เนาะ
หมุนไปนะครับ
ตัวเลขมี7
แป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
767แล้วก็ 769 สองตัว50กับ52
ครับ
169ครับไม่ใช่7ครับ ใช่ไหม
7ครับ
77
7เลข 7
769 เนาะอ๋อ
เจ็ดเหรอ
767
767 769
อ๋อครับ
769
ตัดเล่นเอานะครับ
อันนี้เลขเชือกเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
ล่างคือ 50กับ20ครับ
767
ครับ
767 769 50และ 20
เลขเชือกอะไรนะครับ
ครับ เชือกผีครับ
เชือกเลขเชือกผี
ครับ
เชือกผีเชือกผูกนั่นแหละ
เชือกผูกเชือกผูก
ค่ะ
อ๋อ
เราจะพูดเต็มไม่ได้เนาะให้ FC พิจารณาฟัง
ครับผม ใช่
ครับ
เอานะคะ FC
เชือกวิเศษ
เชือกวิเศษ
เชือกวิเศษเชือกผีเชือกผี
เลขเชือกวิเศษ
ผมไม่ขำตรงไหนขำว่า
อะไรนะ
เชือกผี
ตอนเลขปู่ถูกอะได้รถพอเลขปู่ไม่ถูกอะรถคืน
เลขเชือกวิเศษ
วันนี้ก็ขอให้
ศูนย์แหงมันวะ
ถูกนะคะ
ครับผม นี่นะครับ
เลขนี้จะเป็นเลขเชือกพิเศษใช่ไหมโอปอ
เชือกวิเศษปู่นิคมครับ
เออเลขเชือกวิเศษอยู่นิคม
เชือกวิเศษภู วิ นิคม
นิคม
ปู่
งวดที่เท่าไหร่แล้วครับ
นิคม
เชือกเส้นใหม่นี่คืออันนี้งวดที่2ครับงวดแรกคือ 3ตัว
ครับงวดที่สอง ครับ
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 ได้ทั้งสามตัวสองตัวเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยโอ้น่าสนใจก็เลยไปครับไกลๆผมก็ไป นี่ครับ
767
ชัดเจนนะครับ
อีกรอบอีกรอบครับชัดเจน
9 50 และ
ชัดเจน
ถ้าถูกงวดนี้ถวายรถอีกถ้าไม่ถูกก็เอา
2
เอาคืน
รถคืน
เลขเชือก
โอ้
มาเอาคืน
วิเศษปู่นิคม
นี่นะครับ เป็นตันเหลือตนกันเนาะ
กับโพดโพเนาะ
โอเคขอบคุณ
โผดผู้นะผู้ถวายรถก็ได้
ครับผมครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับ
ครับผม
สำหรับแนวทางนะครับ
เลขเชือกวิเศษ
เชือกวิเศษ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น